Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว สาวกที่แท้ของพระเยซู ยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อที่ ห้า เราเป็นเถาองุ่น พวกท่านเป็นแขนง คนที่ติดสนิทอยู่กับเรา และเราติดสนิทอยู่กับเขา คนนั้นจะเกิดผลมาก เพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้ว พวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย พระเยซูมีโครงการที่ยิ่งใหญ่สำหรับความรอดของประชาชาติ แต่พระองค์วางรากฐานของโครงการใหญ่นี้กับสาวก สิบสอง คน และทุกวันนี้โลกมีผู้เชื่อมากมายก็มาจากสาวกของพระเยซู ดังนั้นการสร้างชีวิตสาวกของพระเยซูจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องพิจารณาและทำตาม สาวกของพระเยซูคือการมีชีวิตที่เข้าสนิทกับพระเจ้า ผ่านพระคำและการอธิษฐาน เป้าหมายสำคัญคือการรู้จักศึกษาพระคำของพระเจ้าส่วนตัวอย่างลึกซึ้ง และรู้จักวิธีการอธิษฐานอย่างได้ผลเสมอ คนเหล่านี้จะดำเนินชีวิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ทุกวัน และชีวิตในพระคริสต์จะไหลผ่านไปสู่ผู้อื่น โดยผ่านชีวิตของสาวกด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ที่จะนำพาผู้อื่นเข้ามาหาพระองค์ การที่เราจะเป็นสาวกเช่นนั้น ต้องไม่พึ่งพาการป้อนอาหารฝ่ายจิตวิญญาณ โดยการฟังคำเทศนาเท่านั้น แต่เราจะต้องรู้จักเลี้ยงตนเองจากพระคัมภีร์เป็นประจำทุกวัน มีคริสเตียนมากมาย มีพระคัมภีร์หลายเล่มที่บ้าน แต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น เช่น เกิดโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถไปนมัสการที่คริสตจักรได้ เขาจะขาดอาหารฝ่ายจิตวิญญาณ ถ้าไม่มีใครสอนพระวจนะของพระเจ้าให้เขา เขาก็จะเหี่ยวแห้งไป ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ไม่มีอาหารฝ่ายวิญญาณ แต่คริสเตียนหลายคนไม่รู้วิธีเปิดพระคัมภีร์ และเอาของดีออกมาเลี้ยงตนเอง เปรียบเสมือนเด็กเล็กๆที่อยู่ในห้องเก็บเครื่องกระป๋องมากมาย เต็มไปด้วยอาหารหลายอย่าง แต่ถ้าไม่มีใครเปิดกระป๋องให้เพื่อเลี้ยงเด็กนั้น เด็กคนนั้นจะต้องอดอาหารตาย พระเยซูได้สั่งเปโตรให้เลี้ยงแกะของเรา ส่วนหนึ่งของภารกิจการเลี้ยงแกะนั้น คือการนำพาแกะไปถึงทุ่งหญ้า เพื่อมันจะเลี้ยงตนเองได้ วันนี้มีแกะมากมายไปถึงทุ่งหญ้า แต่กินหญ้าเพื่อเลี้ยงตนเองไม่เป็น แกะเหล่านั้นกำลังผอมโซและใกล้จะตาย พระเจ้ามีผู้เลี้ยงที่ดี นำพาแกะไปถึงทุ่งหญ้าเขียวสด แต่แกะจะต้องลงมือกินหญ้าเพื่อเลี้ยงตนเองด้วย ท่านพร้อมที่จะเปิดพระคัมภีร์อ่าน ภาวนา ใคร่ครวญ เพื่อความเข้าใจทุกๆวันหรือไม่ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ